และนี่คือทาวน์โฮมชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ทำเลใจกลางพัทยา มาชมกันเลย จอดรถได้ สอง คัน หรือจะจัดสวนสวยๆแบบนี้ก็ได้
ต่อเติมโรงจอดรถพร้อมไฟหน้าบ้านให้แล้วบรรยากาศดีสุดๆ
บรร
สนใจเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้เลย
ภายในกว้างขวาง เพดานสูงโปร่ง และยังมี built-in ตกแต่งให้แบบนี้เลยค่ะ และยังไม่พอ ยังมีโคมไฟติดตั้งเพดานให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันค่ะ และนี่คือห้องนอนใหญ่นะคะ แถมชุดเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลย
ฟรีชุดห้องนอนหนึ่งห้อง พร้อมกับไฟซ่อนเพดานสวยๆ และยังมีห้องน้ำในตัว
บอก
เลยว่าคุ้มมาก จัดโซนได้ลงตัวสุดๆ และห้องน้ำยังดู luxury มากๆ ไปดูห้องนอนที่สองกันเลยดีกว่า โอ้โห มันใหญ่มาก หน้าต่างเปิดรับแสงรับลมได้ และไฟซ่อนก็มีด้วย ห้องน้ำที่สอง การใช้งานครบครันเหมือนห้องแรกเลย มาต่อที่ห้องนอนที่สามกันค่ะ จะเป็นห้องเก็บของหรือจะเป็นห้องนอนเด็กๆก็ได้สำหรับสายมู อยากจะจัดเป็นห้องพักก็ได้ ไปต่อที่ห้องครัว
ฮูดดูดควัน
เตาฝังซิงค์ล้างจาน
ซิงค์
ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ไปชมไฮไลท์หลังบ้านกันโอ้โห
โอ้
อากาศ flow สุดๆนี้เหมาะกับโซนซักล้างมากๆอยากจะต่อเติมอีกห้องก็ยังได้
มุม หรือ เป็น
ราคาเริ่มต้น สองจุดสองเก้า ล้านบาท
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังดูบ้านแถวๆพัทยานะคะ ใกล้ทางด่วนใกล้สุขุมวิทติดต่อแอมมี่ได้เลย